แฟนๆของคุณอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกันฮะ
ครับ พี่นุ้ยบอกว่ากรี๊ดออกมาได้เลยใช่ไหม
ใช่
อยากกรี๊ดด้วยครับ เพราะว่าตื่นเต้นมาก
วันนี้แฟนๆเยอะมากจริงๆนุนิว
ๆ ใช่ครับ เยอะมากๆเลยก่อนอื่นก็สวัสดีนานานุซนโซนหมอมีซันชายทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็ท่านลูกค้าแบรนด์ต่างๆด้วยครับรวมถึงพี่แอมด้วยพี่ออฟด้วยครับแล้วก็พี่ๆน้องๆชาวดูมันดิของเรานะครับและป้ามาก็มาด้วยครับ
กรี๊ดฮะกรี๊ดเลย เต็มที่ นุนิว
ครับ
คือแฟนคลับกรี๊ดอ่ะพี่รู้อยู่แล้วให้สื่อมวลชนกรี๊ดดูไหม
จริงๆเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างบนผมได้ยินพี่นุ้ยขอเสียงเอ่อที่ร้องเพลงกันใช่ไหมครับแล้วขอเสียงกรี๊ดผมได้ยินแวบๆแต่ว่าพอถึงอ่าแฟนๆกรี๊ดก็เฮ้
ใช่ ใช่
ขึ้นมาแต่พอพี่ๆสื่อมวลชนปุ๊บก็ได้ยินเสียงแว่วๆมา
อุ้ยไม่จริงไม่แววไม่จริงสื่อมวลชนกรี๊ดดังมากไม่เชื่อลอง test ดูนะโอเคนะลองดูนะสื่อมวลชนฮะขอเสียงกรี๊ดให้กับนุนิวฮะ
เทสได้ไหมครับ
สื่อมวลชนเริ่มเกลียดพี่แล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะเป็นยังไงบ้างนุนิววันนี้มาร้องเพลงให้กับแฟนๆแล้วก็สื่อมวลชนและทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ได้ฟังกันเขาเรียกว่าเป็นครั้งแรก debut stage เนาะ
ใช่ครับผมก็เป็นครั้งแรกสำหรับเพลงหมอนอิงเลยครับหมอนอิงน้องหมอนอิงที่ได้ร้องสดๆให้ทุกคนฟังกับ วงดนตรีแบนด์ด้วยครับซึ่งแบบเมื่อกี้ตื่นเต้นมากๆอาจจะมีสั่นๆไปบ้าง
อุ้ยดี ดีชอบไหมฮะทุกคน
โห ตุบตับตุบตับ
ชอบไหมจ๊ะ ชอบทุกคนโอเคหมดเลยเพราะมาก
ครับ
ๆเพราะมากๆจริงๆนะฮะอ่ะปรบมือแซมปรบมือหน่อยสิ ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ มีซิงเกิลเป็นของตัวเองไม่ใช่แค่เป็นศิลปินเต็มตัวเท่านั้นแต่นี่คือการเปิดตัวเป็นศิลปินคนแรกของค่าย ดี เอ็ม ดี Music ด้วย
ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆก็จริงๆรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจดีใจที่เพราะว่าเราก็อยู่กับดูมันดิมาก็ประมาณสองปีกว่าๆแล้วครับแล้วแบบผมมาชอบร้องเพลงมาตั้งนานแล้วด้วย
อืม
ซึ่งเราก็มีการร้องเพลงมากับดูมันดิมาค่อนข้างหลายเพลงแล้วแหละครับแต่ว่าในวันนี้เราได้ ค่ายของเราได้เปิดตัวเป็นค่าย ดี เอ็ม ดี Music เป็นค่ายเพลง
อ่า
แล้วผมก็ได้รับเกียรติให้เป็นคนที่มีซิงเกิลเป็นเพลงแรกแล้วกันครับก็แบบรู้สึกดีใจมากๆครับก็ต้องขอบคุณพี่ออฟมากๆเลยครับ
ปรบมือกับพี่ออฟด้วยได้ได้ไหมฮะทุกคน เออ เห็นไหมเห็นไหม เขาอ่ะโอ้โหเรียกว่าสู้มาตลอดเลยกับการทำปั้นน้องๆทุกคนตรงนี้จนวันนี้มีค่ายเพลงแล้วแล้วก็มีนุนิวเป็นศิลปินเบอร์แรกด้วย
ครับ
นะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเอาล่ะต้องบอกว่าเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาปล่อยเพลงไปแล้วมิวสิกวิดีโอ กระแสตอบรับดีมากๆภายในสามสิบชั่วโมงก็ได้ถึงหนึ่งล้านวิว
ใช่ครับอันนี้แบบ ต้องขอบคุณแฟนๆมากๆว่าจะเป็นทั้งแฟนๆของผมแล้วก็แฟนๆเพลงด้วยแล้วก็ พี่ๆทุกๆคนเลยครับที่แบบชอบน้องหมอนอิงจริงๆตอนแรก คิดไว้แบบแอบตั้งความหวังไว้ครับว่าอย่างน้อยสักอาทิตย์หนึ่งล้านหนึ่งละกันครับใช่แต่ว่า
อืม
ผลตอบรับก็คือภายในสามสิบชั่วโมงเลยก็หนึ่งล้านล้านแตกแล้วครับโอ้ดีใจมากๆครับ
อ๋อ กระแสตอบรับดีฮะปรบมือให้กับตัวเองสิฮะทุกคน ตอนนี้ทะยานเข้าสู่สองล้านวิวแล้วนะ
ใกล้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ไหมฮะ
ใกล้แล้วเนาะ
ใช่ไหมฮะ นี่ไงที่เขายืนเนี่ยเขาไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
เปิดดูอยู่
เขาเปิดปั่นวิวอยู่ตอนนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ปั่นอยู่
ใช่
ได้ครับไม่ต้องถ่ายผมก็ได้ปั่นน้องหมอนอิงก็ได้
เออ ปั่นไปเลยครับปั่นเต็มที่เลยนะฮะเต็มใจให้ปั่น
ครับ
นะฮะและอย่างที่บอกไปเมื่อตอนแรกที่บอกไปแล้วว่าเพลงนี้กระแสดีจริงๆเพราะว่าใน iTunes ก็เรียกได้ว่าเป็นชาร์ตนะฮะสามสิบหกประเทศทั่วโลกติดอันดับหนึ่งใน iTunes ชาร์ตกว่าเก้าประเทศและ iTunes Worldwide ด้วยเพลงภาษาไทยอันดับที่เก้าของโลก เมื่อสักครู่นี้มีอัปเดตเพิ่มเติมก็คือติดบิลบอร์ดสาขา World Digital Song Sale อันดับที่สิบสองอีก
มีอัปเดตอีกเหรอครับโอ้อัปเดตอันนี้
ใช่ คุณ
ยังไม่ทราบเลยครับ
เป็นยังไงบ้างนี่คืออัปเดตเลย
ว้าว โห ก็จริงๆไม่คิดว่าแบบทุกคนจะช่วยกันดันน้องส่งน้องไปได้ไกลขนาดนั้นครับจริงๆปล่อยเพลงมาแล้วก็ แอบคาดหวังนิดนึงเหมือนกันครับว่าโอ้ถ้าไปถึงจุดนั้นได้ก็คงจะดีมากๆแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแค่แบบทุกคนที่อยู่ตรงนี้ชอบน้องหมอนอิงชอบในเสียงของผมก็พอแล้วแต่ว่า ในที่ได้ไปติดช้าหรือว่า หลายๆอย่างนะครับก็ ดีมากๆเลย
คือพี่ว่าทุกคนรู้ว่านุนิวตั้งใจ ในการร้องเพลงอยู่แล้วและทุกคนก็พร้อมที่จะ support นุนิวและยิ่งรู้ว่าเพลงเนี่ยมันไปได้ไกลมันติดชาร์ตต่างๆมากมายระดับโลกทุกคนก็ดีใจใช่ไหมฮะทุกคน ใช่ไหมจ๊ะข้างหลัง ใช่ นะฮะ งั้นพี่ถามนี้ดีกว่าทำไมถึงเลือกเพลงหมอนอิงมาเป็นเพลงแรกในชีวิตเลยเพราะอะไรฮะ
ครับก็ จริงๆน้องหมอนอิงเนี่ยโหผมชอบตั้งแต่ชื่อเพลงแล้วครับจริงๆกว่าจะได้ชื่อเพลงก็คิดกับพี่แอมกับพี่ออฟกันนานพอสมควรครับ จนได้ไปเป็นน้องหมอนอิงครับซึ่ง หมอนอิงเนี่ยจริงๆแล้วคอนเซปต์เพลงตั้งแต่ตอนแรกก็คืออย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่า keyword ของน้องก็คือเป็นให้ได้ทุกอย่างครับซึ่งเรารู้สึกว่า ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะทางที่แฟนๆเคยบอกว่าเหมือนเราเป็นได้หลายลุคมากๆเลยครับไม่ว่าจะทั้งหล่อสวยเท่น่ารักเซ็กซี่ใดๆก็ตามเราก็พร้อมจะเป็นให้ทุกคนได้ทุกอย่างเลยไปได้ทุกลุคเลยครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเพลงนี้เนี่ยเหมือนเป็นเพลงที่
อ่า อ่า
เข้าถึงง่ายมากๆและความหมายน้องดีมากๆครับเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักที่บริสุทธิ์ที่มีมอบให้กับทุกคนครับซึ่งก็คือความรักเหมือนความรักที่ผมมอบให้แฟนๆครับทุกๆคนเลย ทั้งๆที่ผมก็ไม่อาจรู้ได้เลยว่ารักที่ผมมอบให้ไปเนี่ย ก็มีส่วนที่ทุกคนมอบกลับมาให้ด้วยแต่ก็มีส่วนที่อาจจะแบบอาจจะไม่ได้มอบกลับมาให้ด้วยครับก็ตรงกับเพลงเลยเหมือนกันครับ
อ๋อ ก็คือมีความหมายที่ดีมากๆเลยซึ่งตอนนี้แฟนๆที่ฟังนุนิวพูดอยู่ก็คือถือโทรศัพท์มือสั่นไปหมดแล้วซาบซึ้ง น้ำตาคลอ
น้ำตาคลอเลยแหละครับ
น้ำตาคลอ ใช่ไหมใช่ไหมดูสิเห็นไหมฮะนี่โดยโดยเฉพาะแถวหน้าตรงเนี้ยนะ
โอ้โห ปาดน้ำตาเลยแล้วเมื่อกี้
เออปาดน้ำตาเลยอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณคือคนเปิดตัวค่ายศิลปินเบอร์แรกมีเพลงเพลงแรกของค่าย
ครับ
ดี เอ็ม ดี Music แฟนๆอยากรู้แล้วค่ะว่าต่อจากนี้ไปมี plan อะไรในอนาคตบ้างจะมีซิงเกิลต่อไปหรือจะมีเป็นอัลบั้มเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะนุนิว
จริงๆก็คุยกับพี่ออฟไปแล้วครับว่าจริงๆเริ่ม plan เริ่ม plan กันมาคร่าวๆบ้างแล้วนะครับว่าจะมีซิงเกิลสองซิงเกิลสามปล่อยช่วงประมาณไหนครับใช่ครับตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างมานิดหน่อยครับแต่ว่าตอนนี้ก็จริงจังกับน้องหมอนอิงอยู่ครับใช่ก็อยากจะส่งน้องไปให้ไกลๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อ่า
ยังไงก็คิดว่า ยังไงก็มีอยู่แล้วครับซิงเกิลต่อๆไปมีแน่นอนครับเพราะว่าผมก็คงไม่ได้มีแค่เพลงเดียว <laughs> ใช่ส่วนเรื่องของอัลบั้มครับก็ อาจจะมีซิงเกิลสักสี่หรือห้าเพลงครับถึงจะเริ่มทำเป็นอัลบั้มแล้วก็ในอัลบั้มก็จะมีการ
อ่า
เพิ่มเพลงที่ไม่ได้ปล่อยเป็นซิงเกิลเข้าไปด้วยครับแล้วเราก็จะทำเป็นเล่มอัลบั้มเลย
อ่า
คิดว่ามีครับ
เขา plan ไว้แล้วฮะเขาตั้งใจ plan ไว้แล้วเขาชอบร้องเพลงฮะไม่ได้มีเพลงเดียวแน่นอนนะฮะนุนิวมีประมาณหมื่นกว่าเพลงที่เตรียม
ครับ โอ้โห หมื่นกว่าเพลงนี้ต้อง
หมื่นกว่าเพลงนั่นหมายความว่าพี่จะต้องมาเปิดตัวทุกๆเพลง
อีกหมื่นเพลง
อีกหมื่นครั้ง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ หมื่นปี
อ้าวแต่นี่ออฟเขายิ้มอยู่นะเป็นไปได้นะ
หมื่นปี
เจ้าของค่ายเขายิ้มอยู่นะเขากลั้วหัวเราะอยู่นะคุณ
ครับหมื่นเพลงไหมครับพี่อ๊อฟ ถ้าอยู่ถึงก็จะทำครับ
ถึงสิต้องถึงสิเออเราปล่อยชั่วโมงละเพลง
หมื่นปีครับ โอ้โห
อ้าวชั่วโมงละเพลงพร้อม support ไหมอ้าว ก็พร้อมอยู่แล้วอะใช่ไหมฮะ
ขอเงินทำเพลงด้วยครับ หนึ่งหมื่นเพลงโอ้โห เอาเอาไปเลย
พร้อมให้ด้วยเขาพร้อมให้ด้วยเห็นไหม
ครับ
เออเอาล่ะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นโอกาสพิเศษของนุนิวจริงๆ กับการ debut stage ครั้งแรกนะฮะกับโชว์เพลงแรกของตัวเองบนเวทีสดๆ แบบนี้ วันนี้เตรียมความพิเศษอะไรมาเพิ่มเติมกว่านี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อจริงๆก็ใช่ครับยังมีจริงๆก็ เป็นจริงๆวันนี้เราอยากจะกะจะทำงาน showcase ให้เป็น feel แบบชิลๆสบายๆที่ค่อนข้างแบบสบายๆทุกคนแบบเนี่ยมาหาแล้วแบบอย่างเงี้ยครับก็ไม่แต่ดูมาตอนมาก็ไม่รู้ว่าชิลหรือเปล่าครับ <laughs> เพราะว่าคนมาเยอะมากๆเลยแต่ว่าก็คือ จะเรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ไหมก็เดี๋ยวจากนี้อ่ะ ยังมีร้องเพลงอีกครับมีอีกหลายเพลงเลย
อ่า อ่า เดี๋ยวรอติดตามครับว่านี่มีเซอร์ไพรส์จากนุนิวด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะ พูดถึงเพลงแล้ว